น้องฟอนล่าสุดน่ารักมากก็เห็นแบบว่าพี่จี้บอกว่าเป็นมัมมี่พี่ตาหวานอะไรเงี้ยแล้วพี่ตาหวานก็ดูน่าเอ็นดูแบบ ฟอนเอ็นดูหนูอะทุกคน วันที่ BT เต้น N5 Oshi ทุกคน บอกเลยนะว่าวันนั้นนะไลน์กรุ๊ปแบบไลน์กรุ๊ปเด้งนะ แล้วปูเป้เป็นคนส่งมาว่า นี่ไงเขาโอชิเบะ8 คู่ 16 คนกันไปเลยสิคะ
さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ถ้า ได้สลับเพลงอยากสลับเพลงไหนกับ BT เหรอคะ ถ้าสลับเพลงได้ใช่ไหมคะ หนูชอบเพลง Stand Up ค่ะทุกคน หนูบอกมาตลอด หนูบอกมาตั้งแต่นานแล้วว่าหนูชอบเพลง Stand Up ของ BT ค่ะ อยากจะเต้นเพลง Stand Up อยากจะสลับเพลง Stand Up ค่ะทุกคน ถ้าได้ขึ้นโอชิเบะอยากขึ้นกับใครเหรอ หุย ถ้าได้ขึ้นมันต้องเลือกก่อนไหมว่าเราจะเป็นพี่หรือเราจะเป็นน้องใช่ไหมทุกคน ยากจัง ยากจังเลย หัวจะปวดเลยอะ ทุกคน คิดนานทุกคนเอาดีๆ มันคิดนานหนา มันคิดนานหนา จะเป็นสีดำมันจะเป็นสีขาวอะเฮ้ยมีคนบอกน้องนาย ว่าไปน้องนายเป็นสีดำมันหนูเป็นสีขาวงี้หรอหรือให้หนูเป็นสีดำมันน้องนายเป็นสีขาวงี้หรอ โอ้ยเลือกยากอ่ะ เลือกไม่ได้อ่ะทุกคนเลือกไม่ได้อ่ะโอ้ยมีคนบอกให้ขึ้นกับจีจี้อ่ะงั้นแสดงว่าจีจี้ต้องเป็นถ้าจีจี้เป็นโพเบ้หนูนะคะ ถ้าหนูขึ้นนี่จีจี้ต้องเป็นสีดำหนูเป็นสีขาวนะ ถ้าเป็นโพเนี้ย ขึ้นกับน้ำใสไหม <laughs> ขึ้นกับน้ำใสไหมเอ้ยยังเลือกไม่ได้ทุกคนเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ แล้วฟอนคือน้องฟอนล่าสุดน่ารักมากแบบว่าน้องฟอนเหมือนตอนนั้นไปงานแล้วว่าก็คุยอะไรกันงุ้งงิ้งหนูกับฟอนก็คุยกันงุ้งงิ้งกันเสร็จปุ๊บแล้วว่า พี่ตาหวานแบบมุบมิบอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจแบบว่าก็เห็นแบบว่าพี่จี้บอกว่าเป็นมัมมี่พี่ตาหวานอะไรเงี้ยแล้วพี่ตาหวานก็ดูน่าเอ็นดูแบบ ฟอนเอ็นดูหนูอะทุกคน แบบเอ้ยฟอนจะเป็นโพมัมมี่พี่ไม่ได้น้องฟอนแต่ว่าเนี่ยพี่จี้เขาก็บอกว่าพี่จี้เขาเป็นมัมมี่พี่ตาหวานอะไรเงี้ยแล้วพี่ตาหวานก็เป็นกัปตันนะแต่พี่หวานก็ตัวแค่นี้แบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แบบน้องฟอน โถน้องฟอนโลก ทุกคน เป็นมัมมี่หมดแล้ววีก็เคยมาพูดแบบว่าเนี่ยพี่หวานจี้อ่ะมันก็บอกเป็นมัมมี่พี่หวานจนบางทีหนูแบบ แบบว่า มา ก็หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูเหมือนจะต้องมองพี่หวานโพนี้แล้วอะ แบบ จีจี้ เออ เดี๋ยวจัดไปเลยทุกคนโอชิเบะ8 คู่ 16 คนว่าสั้น เคยเห็นนะเคยเอยทุกคนบอกเลยนะว่าวันนั้นนะไลน์กรุ๊ปแบบไลน์กรุ๊ปเด้งนะ วันนั้นน่ะวันที่ BT เต้น N5 Oshi ทุกคนที่ทุกคนแบบแซวกันอะว่าไปไลน์ N5 เด้งหนา ไลน์ N5 เด้งเลยว่าแบบว่าเฮ้ย stage หน้าทำอะไรดีเลยนะทุกคนแล้วปูเป้เป็นคนส่งมาว่า นี่ของทีมไหนวะ จะไม่ได้ของจีนมั้งคะส่งมานี่ไงเขาโอชิเบะ8 คู่ 16 คนกันไปเลยสิคะฉันก็แบบตายแล้วเขาจะยอมไม่ทำหรอคะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่าต้องลองไหมคะพี่หวานนี่แบบ เอ๊ะ ปวดหัวเลยนะ แต่ทุกคนบอกว่าหัวจะปวดเลยนะทุกคนแบบ เราต้องแบบว่าต้องลองแล้วนะเราแบบเฮ้ยเราเอาเพลง BT มาได้นะได้ไหมได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย เริ่มหรอ เริ่มเลยถ้าเขาให้นี่คือแบบโอ้โหมันจะได้แต่ทุกคนแต่มันแบบว่ามันเกินไปเด้อ มันเกินไปเด้อชุดพอหรอเนาะ ชุดพอหรอชุดอะพอหรอ ทุกคนเอ้ามันไม่ถ้าสมมุตินะสมมุติใช้คำว่าสมมุติขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ว่าสมมุติถ้าสมมุติเอาโอซิเบะมามันก็ต้องเป็นชุดอังกอร์ที่หนูใส่ปะคะเพราะมันต้องเป็นแบบว่า stage วันเกิดเพลงพิเศษเราต้องใส่ชุดสีดำกันทั้งหมด16คนอยู่แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นชุดพอแล้วหนึ่ง เอ้ยเราเข้าข้างตัวเองกันแล้วเนี่ย เราเข้าข้างตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าชุดมันพอแล้วหนึ่งว่าชุดสีดำมันพอแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ว่าไปน่านะเป้ไม่น่าส่งคลิปมาเลยไม่น่าส่งคลิปมาให้ดูเลยคาดหวังแล้วหนึ่งใจเย็นค่ะใจเย็น ไม่เฮมของไม่ได้ค่ะยังของไม่ได้ หนูยังของไม่ได้นะคะยังไม่อนุมัติยังไม่ผ่านนะคะทุกคนค่ะ ใช่ ยังไม่ผ่านนะทุกคนเนาะ ใช่ค่ะแต่ว่าดิฉันพิจารณาแล้วค่ะต้องให้ทางสตาฟสั่งเขาพิจารณาก่อนนะคะ คาดหวังทุกคนอย่าเพิ่งคาดหวังทุกคน ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าตั้งตารอ ไม่ได้คาดหวังเลยแต่ว่าตั้งตารอไว้เลยว่าโอชิเบะ8คู่แม่เจ้าพระคุณด้วยกระหม่อมแบบ8คู่เลยหรอเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันนะคะทุกคนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเนาะเดี๋ยวว่ากัน ถ้าใคร ถ้าเราใครคู่ใครนี่ก็คงให้จับกันเองโดยความสมัครใจนะคะถ้าคอนเทนต์ก็คือสุ่มแต่ถ้าไม่สุ่มก็คือตามความสมัครใจนะคะ อยากดูชามูเนโกะหรออุ้ยทำไมถึงอยากให้ N5 เต้นแมวสยามกันล่ะ เกินไปมวยอ่ะเกินไปอ่ะอ๋ออยากดูแมวสยามแซ่บๆกันเหรออุ๊ย N5 จะเต้นแซบไหมนะถ้าสมมติว่าเอามาเนี่ย N5 จะเต้นแซบจะเต้นแบบเป็นแมวแซบๆไหมคือถ้าเห็นท่าอยู่แล้วรู้สึกว่าถ้า N5 เอามาเต้นคงแบบบันเทิงอะทุกคน ด้วย energy เราอะเออ energy เขาคือสวยแซ่บอะ energy เรามันจะแบบไหนเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนเนี่ยเออแมมมอสเลยไหมโอ้ยเอาทุกเพลงเลยดีกว่า สลับ stage กันเลยไหม <laughs> BT มันขึ้น N5 ไหมเนี่ย N5 มันขึ้น BT บ้างเลยทุกคน มันน่าสนใจมากเลยนะทุกคนมันน่าแบบ เราน่ามาลองแบบสลับกันเต้นหน่อยไหมน่าจะบันเทิงเนาะคอนเทนต์หนึ่งเนาะเออแต่คือขอเวลาฝึก2 เดือน <laughs> ทำได้นะแต่ขอเวลาฝึกแบบอย่างต่ำ2 ถึง 3 เดือนนะคะ2 ถึง 3 เดือนนี่คือแทบทุกวันด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า2 ถึง 3 เดือนแล้วแบบ week ละวันสองวันไม่ได้ค่ะ2 ถึง 2 เดือนคือแทบทุกวันนะคะ บอกก่อนแต่ยากอะทุกคนมันยากไปอ่ะมันยากไปอ่ะ มันยากไปอ่ะเออใช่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 ต้องทักปันไปแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเราทั้งสองคน say yes แต่ว่ายังไงมันก็ต้องถามทีมงานถามอะไรอย่างเงี้ยก่อนอยู่ดีค่ะทุกคนมันไม่ใช่แค่เราสองคนแต่ว่า say yes ก็ได้อะไรเงี้ยมันต้องถาม staff ไปได้อะไรใดๆด้วยใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.